สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนัฐกานต์ ชนมพิชญ์เลขที่ สิบเอ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิฌา บุญช่วยเลขที่ สิบหก ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง Darieya โต๊ะแดงเลขที่ สิบห้า ค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกัญญาวีร์ คงอาวุธเลขที่ สิบ ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำแซนด์วิชค่ะ วัตถุดิบมีผักผักสลัดค่ะ อันนี้คือผักสลัด ขนมปังค่ะ อันนี้คือชีสค่ะ อันนี้คือกล้วยค่ะ แล้วก็อันนี้คือข้าวเทียบไข่ค่ะ
ทำกันเลย
นี่กำลังทำอะไรคะ
ไข่ข้นค่ะทำไข่ข้น
แล้วมึงไม่ต้องให้กระทะมันร้อนก่อน
ไม่สนเดี๋ยวมันก็ร้อนเองเออ ไม่เอาแล้วถ่ายคนอื่นบ้าง
ฮันนี่
แต่กูอยากเอาเป็นลูกเขียว
อุ้ยเริ่มแอมไม่ได้ค่ะ
อะไรเดี๋ยวดูตรงไหนหาอะไรเสียง
ไหนวันนี้นะคะจะมาเริ่มทำแซนด์วิชกันเลยค่ะขั้นตอนแรก เอาแซนด์วิชเอาขนมปังออกมาวางไว้ตรงไหนเอง
เริ่มจาน
คุณจาน
ไม่หั่นหรอ
ก็หั่นตอนเสร็จหรือเปล่าตอนเสร็จ
เออ อืม
นี่โอเคนะคะ เอาออกมาสองอัน
แล้วก็หั่นหั่นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
อืม
ยังไงวะเนี่ย
อืม
หั่นกล้วยกันนะคะ
ทำได้ดิ
เฮ้ย ไม่เริ่มใหม่แล้วเริ่มใหม่เองพอแล้วเอง ค่ะมันคือส่วนของใบนะคะ
ใส่ไปเลย
โอ้เยอะแค่นี้
ตีน แล้วก็ใส่ชีส
ใส่ชีส
ใส่ชีสแกะนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจะใส่สตรอเบอรี่
เดี๋ยว
แปะ
ไม่ก็ใส่ไข่
ทำไมถูกใจทำไมถูกปี
เอานะ ว้า
อย่าเลยอย่าเลย
อืมไม่อยู่ ไม่อยู่ใช่ไหม เอามือไปกด
ไม่ทำเลยไม่ทำแล้วแล้ว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เออ ไม่ใช่เลยคนจริงๆนะ โอ้ยก็บอกเลยว่าจบการทำแล้วค่ะขอบคุณอ่ะ
ไปจ้า
หนึ่งสองสาม
จบการทำแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ